ตอนนี้ก็ไฟกันเต็มเหนียวแหละ นะครับ ฝั่งทักษิณ ตอนนี้อย่างที่ผมเรียนไป ในสองคลิปก่อน ปรับครม.ก็ไม่ได้ ไม่ปรับครม.ไม่ได้ก็ไม่ได้ อนุทินก็เลยฮึ่ๆหัวเราะนะฮะหัวเราะ รองอิงตอนแรกก็จะปรับคำตรีจะถีบพรรคภูมิใจไทยออกไปตอนนี้ปรับไม่ได้ละ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการเมืองใกล้จบนะฮะไฟกันรุนแรงหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น นะครับระหว่างพรรคภูมิใจไทยระหว่างเพื่อไทยอนุทินถึงขั้นหัวเราะ <laughs> นะครับหลังอิง ยืนยันจะไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี
ว่าผม นายชัยชนก ชิดชอบ ลูกชายคนโตของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย จะไม่มีวันเห็นด้วย กับคาสิโน
ใดในโลกล้วนเหมือนกันนะคะ
จะมีการ
ไม่ว่าตำแหน่งของทุกอย่างตำแหน่งของนายกก็เช่นกันนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตำแหน่งของใครคนใดคนหนึ่งตำแหน่งของนายกก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็นะทำใจให้นิ่งไว้ค่ะ
จะมีการปรับเอาภูมิใจไทยออกแล้วพลังประชารัฐเข้าแทนมีกระแส
อะไรนะเอาภูมิใจไทยออก
เอาเอาเอาพลังประชารัฐเข้าแทน
อะไรนะ ทำอะไรทำอะไรโอ้โหวันนี้คำถามนี้แรงขึ้นมาเลยนะยังไม่มีอย่างนั้นนะคะตอนนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมอยู่นะคะ
ร่วมยังเป็นแบบนี้ต่อไปจนจบรัฐบาลไหมครับ
ก็ก็ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะตอนนี้บอกแล้วว่าทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้คิดจะปรับอะไรนะคะแต่ว่าพอได้คอมเมนต์ได้อะไรมาแล้วก็เราก็ดูดูว่าเอ่อ ยังไงบ้างเพราะจริงๆแล้ว
ไหนคุณทักษิณคุยโมโอ้อวดว่า ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ ต้องพรรคเพื่อไทยเท่านั้น วันนี้พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาล สองปีแล้ว ปัญหาเศรษฐกิจ ก็ยังแก้ไม่ได้ ปัญหาปากท้องของประชาชน สินค้าราคาแพง แพงมากที่สุด ในรอบหลายปี แพงตั้งแต่สินค้าจำเป็น ประจำวัน ราคาไข่ไก่ จนไปถึงทองคำ สินค้าไข่ไก่ราคาแพงกระทบ ต่อประชาชนผู้มีรายได้น้อย ตอนนี้ไข่ขึ้น แผงละห้าบาท ตกลูกละ สี่บาทห้าบาทหกบาท ราคาหมู ในท้องตลาดหมูสามชั้น ขายอยู่กิโลกรัมละ สองร้อยสามสิบ ถึงสองร้อยห้าสิบ เนื้อวัว อาหารทะเล ของใช้ในครัวเรือน แพงหมด ชาวบ้านเดือดร้อน เพราะรายได้ไม่มี รัฐบาลประกาศเรื่องค่าแรง ก็ยังทำไม่ได้ เงินเดือนผู้จบปริญญาตรี เดือนละ สองหมื่นห้าพัน ก็ยังไม่มี ลดค่าแก๊ส ค่าน้ำมัน ยังทำไม่ได้ ชาวบ้านมีรายจ่าย ยิ่งของแพง ยิ่งต้องควักเงินในกระเป๋าซื้อ เมื่อไม่มีรายได้ รายได้ไม่เข้ามา กำลังซื้อก็ไม่มี นโยบายแจกเงิน คนละ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อกระตุ้น เศรษฐกิจ แจกไปแล้วเงียบ วันนี้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจย่ำแย่ที่สุด ของแพงเดือดร้อนกันไปทุกหย่อมหญ้า ของแพงกระทบถึงคนยากคนจน คนในชนบท ที่ไม่มีรายได้ คนในสังคมเมืองที่รายได้น้อย ของแพงกระทบคนยากจน มีของแพงอย่างเดียวที่ไม่กระทบต่อคนยากจน คือทองคำแพง ทองคำสูงเป็นประวัติการราคาบาทละ แตะ หกหมื่น บาท ที่บอกว่าไม่กระทบต่อคนจนเพราะ คนจนไม่มีเงินจะซื้อ แล้วก็ไม่มีทองจะขาย จะขึ้นบาทละหนึ่งแสน ก็ไม่กระทบต่อคนจน แต่ สินค้าในท้องตลาด ที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันต่อการดำรงชีพ มีราคาแพงขึ้น กระทบต่อคนยากคนจนครับ
แป้งขึ้น
อ่า
น้ำปลาชูรสรสดีน้ำมุงน้ำมันขึ้นกระทุ้งกะทิขึ้น
ขึ้น
ขึ้นหมดถามว่า คนที่ไม่ได้มาประกอบการขายอ่ะจะไม่เข้าใจหรอกคนที่กินอาหารมื้อละหมื่นอ่ะเขาจะไม่เข้าใจกับเราหรอกนะ
ใครกินอาหารมื้อละหมื่น
เขากินอาหารโอ้โหอย่าเลยนะอย่าให้พูดเลยนะถ้าเหลาแล้วจะแหลม
เออ
กินกันซะจนแบบโอ้โหไม่รู้เลยว่าคนกินหลักร้อยเนี่ยหลักสิบเขาเป็นยังไงเพราะว่าพวกท่านกินอาหารเป็นหมื่นๆเลย
คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
ล่าสุดปรากฏว่าประชาชนล้านเจ็ดสิบเอ็ดแสน โครงการหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์จัดงานอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ ปรากฏไม่มีใครไปเดินซื้อเลยค่ะวายวายวายไม่มีใครรู้เลยวายตำน้ำพริกละลายงบประมาณค่ะ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งครอบครัวหนึ่งผลิตภัณฑ์ซอฟต์พาวเวอร์ปรากฏว่า ไปนั่งโชว์แต่ขายของไม่ได้ค่ะทำไมล่ะเพราะว่า โครงการเอาเงินให้กับคนจัดอีเวนต์คนจัดอีเวนต์ก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ขนาดกูยังไม่รู้เลยจากนั้นปุ๊บพี่น้องประชาชนที่มาจากภาคเหนือลำปางแพร่น่านพะเยาขายของไม่ออกไม่มีคนเดินเลยค่ะ
ผมคิดว่าคุณทักษิณกำลังจะโชว์ว่าตัวเองเนี่ยคุมสถานการณ์ได้
อื
นะครับให้ลูกน้องเห็นว่าเฮ้ยนายเนี่ยยังดีลได้อยู่นะเครือข่ายนายเนี่ยยังแจ๋วอยู่นะนายไม่กลัวใครนะเว้ย
ม ฮะฮะฮะ อ่า อ่า
อบจอบจเนี่ยนะครับถ้าชนะเยอะเนี่ยนะครับคุณทักษิณก็จะบอกว่านี่ไงแหละผมยังแจ๋วอยู่
อื
นี่คือแท็กติกคุณทักษิณซึ่งในยุคปีสี่เก้าเนี่ยคุณทักษิณก็จะเป็นสไตล์แบบนี้คุณทักษิณเป็นคนที่ถ้าเริ่มคุมเกมไม่ได้เนี่ยคุณทักษิณจะคำรามดัง
มอืมอืมอืม อ๋อ
สไตล์คุณทักษิณเป็นแบบนี้ในช่วง
นี่ งั้นหมายถึงว่าตอนนี้เริ่มคุมเกมไม่ได้เลยคำรามดังอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ถ้าคุณมีคดีชั้นสิบสี่
อ่า
มีคดีเอาพาย
อ่าอ่าเนี่ยล้อมรอบไปหมดอ่า
มีเรื่องประธานศาลที่ มันมันเป็นชีวิตที่ไม่มีความสุขแล้วครับวันนี้ไม่รู้ว่าคดีไหนจะถูกหยิบขึ้นมา
อื ม ครับ
แล้วมันมีทั้งแบบปปชแพทยสภาศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญโอ้โห
อืมอืม
คุมไม่ถูก
ครับครับอืม
ผมว่ายิ่งกว่าสงครามเก้าทัพมันนะครับ
โอ้โห
คือเทียบผมว่าวันนี้คุณทักษิณเข้าสู่ภาวะของการเจอนิติสงครามเก้าทัพเอาอย่างนี้แล้วกัน
อ่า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 
ที่ผ่านมานะครับจากการออกมาเคลื่อนไหว ของลูกเนวินชิดชอบ นะครับที่ไม่เอาด้วยกับ Complex Entertainment ก่อนหน้านั้นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเขากระโดงที่มีการยึด ทั้งหมด ตามคำพิพากษาของศาลแต่ นะภูมิใจไทยก็ยื้อ ให้กระทรวงมหาดไทยยื้อไว้นะครับในขณะที่สนามกอล์ฟอัลไพน์ กระทรวงมหาดไทยโดยทางฝั่งภูมิใจไทยก็ลงนามนะครับให้สนามกอล์ฟอัลไพน์นั้น ตกเป็นของ ธรณีสงฆ์นะครับต่อมาก็มาจ้างอาจารย์ไพศาลพืชมงคลเป็นทนายความให้สู้ต่ออาจารย์ไพศาลก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ย้ายฝ่าย นะและยืนยันจากเดิมบอกว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์แล้วจบละตอนนี้ก็บอกไม่เป็นที่ธรณีสงฆ์แล้ว <laughs> พอมีคดีความเข้ามาให้ทำการว่าความเกิดขึ้น นะครับ หลังจากที่ลูกชายของ ไป พูดในสภาผู้แทนราษฎรก่อนจะมีการปิดประชุมสภาเรื่องของ คาสิโนว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องของคาสิโนและประกาศว่าเป็นลูกชายเนวินชิดชอบกับกรุณาชิดชอบ กลางสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ความแตกร้าวของพรรค ภูมิใจไทย กับพรรคเพื่อไทยก็หนักหน่วงยิ่งขึ้น นะครับก็มีรายงานอย่างหนาหูเลย ว่าทักษิณตัดสินใจที่จะขับพรรคภูมิใจไทยออกไป นะครับแล้วก็ให้เจ ไปประสานกับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่พลเอกประวิตรนั้นปฏิเสธทำให้อนุทินชาญวีรกูลหัวเราะฮือฮือนะเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วใกล้จบละ นะการเมืองกำลังจะใกล้เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงนะไปดูสถิติในรอบ เก้าสิบสี่ ปีที่ผ่านมากำลังเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลง นะครับ ความขัดแย้งระหว่างภูมิใจไทยความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยนะที่ผ่านมาคือความขัดแย้งระหว่างพลังประชารัฐ ซึ่งฝั่งทักษิณนอกจากจะไม่ใช่ใช้มือถีบพรรคพลังประชารัฐออกไปนะครับยังแบ่งพรรคพลังประชารัฐเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นของธรรมนัสนะส่วนหนึ่งก็เป็นของลุงป้อมจนถึงปัจจุบันตอนนี้จะไปลากลุงป้อมกลับมาแน่นอนเนี่ยลุงป้อมไม่กลับ พอลุงป้อมรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นลุงป้อมก็โดนเกมนะให้สนธิยานไปร้องพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเรื่องการถือหุ้นสามบริษัทนะฮะเพื่อให้ขาดคุณสมบัตินะครับแน่นอนฮะลุงป้อมต้องการจะทำให้พรรคพลังประชารัฐเข้มแข็งขึ้น นะครับดึงเกมเพื่อที่จะฮุบพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับเข้ามาเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันเหมือนเดิมเพราะเมื่อก่อนนี้พรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคการเมืองเดียวกัน การเดินวิธีนี้กลยุทธ์นี้ ลุงป้อมก็มีสายสัมพันธ์กับทางปปชถ้าปปชชี้มูลความผิดพีรพันธ์ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อไหร่รวมไทยสร้างชาติแตกทันทีตอนนี้ก็มีบางส่วนเข้าไปหาลุงป้อมและ จะไปอยู่กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณย้ายออกจากรวมไทยสร้างชาติไป นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจ คือนะตอนนี้ ดี เอส ไอ ก็จะมีการ แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะฮะกับ ทาง สว ฝั่งน้ำเงิน นะครับอ้างเรื่องของการหัว อ้างยี่ซ่องโจร นะเพิ่มเติมซึ่งกลุ่มสวก่อนหน้านี้ก็ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะครับให้มีการเอาผิดกับทวีสอดส่อง นะครับแล้วก็เสี่ยอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย นะครับ ขาดคุณสมบัติเข้ามาแทรกแซงองค์กรอิสระ นะครับ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องไว้เป็นที่เรียบร้อยถึงขั้นช็อกกันเลยทีเดียว นะครับ ตอนนี้ว่าง่ายคากัน คนละข้างคนละฝ่าย ฟัดกันระหว่างพรรคสีน้ำเงิน กับพรรคสีแดง พรรคภูมิใจไทยตอนนี้นะครับนอกจากจะตั้งวันที่หกเมษายนวันจักรีแล้วนะครับ ก็ยังเปลี่ยนโลโก้ของพรรค เป็นสีเดียวล้วนๆเลยสีน้ำเงิน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็คงชัดเจนนะครับตอนนี้ก็ไฟกันเต็มเหนียวแหละ นะครับ ฝั่งทักษิณ ตอนนี้อย่างที่ผมเรียนไป ในสองคลิปก่อน ปรับครม.ก็ไม่ได้ ไม่ปรับครม.ไม่ได้ก็ไม่ได้ อนุทินก็เลยฮึ่ๆหัวเราะนะฮะหัวเราะ รองอิงตอนแรกก็จะปรับคำตรีจะถีบพรรคภูมิใจไทยออกไปตอนนี้ปรับไม่ได้ละปรับไม่ได้เกมต่อไปก็เป็นของภูมิใจไทยนะครับจะเล่นต่อถ้าถึงกรกฎาคมเมื่อไหร่ นะครับเรื่องของ คาสิโนพรบ สถานบันเทิงครบวงจรนะครับไม่ผ่านสภาก็เรียบร้องเรียนจีนรัฐบาลก็ล่ม นะครับความพร้อม ของเพื่อไทยเนี่ยมีความพร้อมน้อยมากเลือกตั้งรอบต่อไปโอกาสจะแพ้ สูงที่ผ่านมาก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพรรคประชาธิปัตย์ในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วนะครับและที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาสองปี นะพรรคเพื่อไทยก็ไม่สามารถทำให้สภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นได้นะครับทำให้เป็นจุดอ่อนให้ยุบสภาเมื่อไหร่ก็แพ้เมื่อนั้น นะฮะเกมตอนนี้เลยขึงกันอยู่นะครับตอนนี้ก็เลยจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อรองกันไปต่อรองกันมาในเกมการเมือง แต่ผลที่ออกมานะครับผมยืนยันฟันธงนะ นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้และมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นด น